ปีก่อนผมได้รีวิวหูฟังไปรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งผมชอบมันมากๆ ถึงขั้นที่ว่าผมเลิกใช้หูฟังทุกตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว In-ear Earbud หรือว่าตัว Headset นะครับ และใช้หูฟังตัวนี้ตัวเดียวเลย มันคือ HUAWEI FreeClip ในช่วงประมาณ หนึ่ง ปีที่ผ่านมานะครับ ถ้าเกิดใครได้มาเจอผมในชีวิตประจำวันตัวจริงเนี่ย จะรู้เลยว่าผมใช้หูฟังแค่ตัวเดียวจริงๆครับ คือตัว HUAWEI FreeClip ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวอื่นเนี่ยที่ผมเคยซื้อมาตัวละหมื่นสองหมื่นเนี่ย ผมเลิกใช้หมดเลย บางตัวก็แจก บางตัวก็ขาย บางตัวก็เก็บกองไว้เฉยนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว HUAWEI FreeClip เนี่ยมันตอบโจทย์ที่สุด มันใส่ได้ตลอดเวลา มันให้เสียงที่ดี แล้วก็มีไมค์ที่ดีมากๆด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ที่ผมหยิบมาเล่าใหม่เพราะว่าเขาออกสีใหม่ครับ คือสี rose gold นะครับ ซึ่งมันก็เหมาะกับคุณผู้หญิงมากขึ้นนะครับ หรือคนที่ชอบความหวานๆ ซึ่งจริงๆก็ไม่เฉพาะผู้หญิงหรอก ผู้ชายก็ได้ ถ้าเกิดคุณชอบอะไรที่มันดูสว่าง ดูหวาน ดูอะไรมากขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวเก่าเนี่ยมันเป็นสีที่มันดูค่อนข้างจะขรึมๆหน่อยเนาะ ตัวใหม่มันเลยออกเป็นสีที่แบบดูสว่างๆ ให้ความแกลมหน่อยนึงนะครับ ทีนี้ถามว่าสีใหม่เนี่ยเขามีฟีเจอร์อะไรที่มันต่างจากเดิมไหม ก็เอาง่ายๆว่าไม่มีนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่าง ต่างแค่สี แต่มันมีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากเลย ผมเอาวันนี้ให้แฟนใช้ตัวสี rose gold เนี่ย แล้วแฟนผมชอบมาก เขาบอกว่ามันเป็น rose gold ที่ผู้หญิงชอบ คือมันดู glam แล้วก็มันเป็น rose gold ที่ไม่ตะโกน มันดูแพงอะแต่มันมันไม่ต้องพยายามแพงไว้ง่ายๆ อันนี้คือความเห็นของแฟนผมนะ ซึ่งผู้หญิงเขาบอกมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้อันหนึ่งที่น่าสนใจเลยคือแฟนผมเขารู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ เราทำเหมือนรองเท้าได้ไหม ก็คือเอาสีสองอันเนี้ยสลับกัน ข้างซ้ายใส่สี rose gold ข้างขวาใส่สีดำ อย่างนี้ได้ไหม ผมยังไม่ได้ลองนะ แต่ผมคิดว่ามันทำได้ ทีนี้ถ้าจะเล่าแค่ว่ามันเป็นสีใหม่เนี่ย มันก็คงดูจะไม่มีอะไรเนาะ ฉะนั้นผมจะเล่าให้ฟังว่าช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาอัปเดตอะไรบ้าง แล้วมันเก่งขึ้นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปถึงสิ่งที่เขาอัปเดตใหม่นะครับ ผมขอเล่าย้อนถึงคุณสมบัติหลักๆก่อนนะสำหรับใครที่อาจจะไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือตัว HUAWEI FreeClip เนี่ยจุดเด่นของเขาคือว่าเขาสามารถใส่ข้างไหนก็ได้ คุณหยิบข้างไหนขึ้นมาใส่เนี่ย มันก็จะเป็นข้างซ้ายข้างขวาตามที่คุณใส่เลยนะครับ ถ้าคุณสลับอย่างนี้ เอาข้างเนี้ยมาใส่ข้างซ้าย เอาข้างเนี้ยมาใส่ข้างขวา เขาก็จะ detect ให้เองนะครับ ฉะนั้นคุณสามารถหยิบออกมาใส่ได้เลย ไม่ต้องเลือกว่าอันไหนจะเป็นซ้ายหรือขวานะครับ อันนี้มันคืออำนวยความสะดวกมากๆนะครับ ถัดมาเลยคือการดีไซน์ของเขานะครับ มีชื่อทางการว่า C-Bridge หรือว่าเป็นสะพานตัว C นะครับ ซึ่งมันมีความยืดหยุ่นแล้วก็ทนทานมากๆ เราสามารถกางออกแล้วก็บิดซ้ายบิดขวาได้เลยนะครับ ซึ่งความยืดหยุ่นนี่แหละ มันทำให้เราสวมใส่สบายมากขึ้น เพราะว่าไม่ว่าคุณจะมีใบหูแบบไหนเนี่ย มันก็จะสามารถสวมใส่ได้พอดีนะครับ ซึ่งมันเป็นการแก้ปัญหาที่ดีมากๆ เพราะว่าหลายคนมีปัญหาการใส่ in ear หรือว่า earbud นะครับ เพราะว่า in ear เนี่ย บางคนก็บอกว่าปวดรูหูใช่ไหม earbud เหมือนกันใส่ไปนานก็ปวด จริงๆการใส่ in ear ตลอดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดีนะครับ เพราะว่าอย่างผมเองเนี่ยผมมีปัญหาเรื่องหู ผมเลยจะไปหา หมอให้เขาตรวจเรื่องหูบ่อยมากนะครับ หมอเองที่รักษาผมเองหรือว่าโรงพยาบาลอื่นๆเขาก็จะเตือนว่าเดี๋ยวนี้ คนเรามีอาการหูเสื่อมมากขึ้น เร็วขึ้น เพราะว่าหลายคนใส่หูฟัง เยอะเกินไปบ่อยเกินไปนะครับแล้วหลักเลยคือหูฟังประเภท in-ear เนี่ย ข้อดีของมันคือเสียงมัน มันมันเร้าใจใช่ไหมมันถึงใจเสียงเบสเสียงอะไรต่างๆ เพราะว่ามันยืดเข้าไปใกล้แก้วหูฉะนั้นมันถึงใจอยู่แล้ว แต่ในทางกลับกันเนี่ย มันทำให้ เกิดภาระของแก้วหู ใช้ไปนานๆเนี่ยหูมันจะเสื่อมไวครับ ฉะนั้นถ้าเกิดถามพวกหมอเนี่ยเขาจะไม่แนะนำให้ใช้เลย มันใส่ง่ายมากปุ๊บอ่ะอยู่ และไอ้ใส่ง่ายเนี่ยแต่หลุดยากนะ เนี่ย จริงๆมันมีการทดสอบคือเขาให้พวกนักกีฬายิมนาสติกอะไรอย่างเงี้ย ใส่แล้วก็ไปตีลังกาม้วนหน้าม้วนหลังยังไง มันก็ไม่หลุดนะ คือถ้าคุณไม่พยายามถอดออกอะไม่หลุด และข้อดีของมันคืออะไร ลองนึกถึงชีวิตประจำวันครับ หลายคนต้องนั่งมอไซค์ไปทำงาน ถ้าเป็นหูฟังที่มันเป็นพวก earbud ลมมันพัด แล้วมันหลุด หรือบางทีมือเผลอปัดโดนแล้วมันหลุด แต่ไออันเนี้ย มันโดนลมมันไม่หลุด แล้วหลุดยากนะครับ ซึ่ง เรื่องของการสวมใส่มันจะประมาณนี้สวมใส่สบาย ใครก็สวมใส่ได้ ขอแค่คุณมีหูคุณใส่ได้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องไซส์อะไรต่างๆนะ คือดีมาก ทีนี้มันมี trick นิดนึงนะครับ คือ ถ้าเกิดใส่แล้วอยากจะให้เสียงมันดังขึ้นนะครับ ให้คุณเอาหูฟังเนี่ยลงมาต่ำนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดต่ำปุ๊บ ตัวลำโพงเนี่ยมันจะอยู่ใกล้รูหูเรามากขึ้นนะครับ จะได้ยินเสียงมากขึ้น ผมไม่แน่ใจว่าปัจจุบัน การเคลมเขาเป็นยังไง แต่ว่าตอนที่มันวางขายครั้งแรกเลยกับสีเนี้ยสีอันเก่าของผมเนี่ย เขาจะมีการ เคลมหรือว่าการซื้อแค่ข้างเดียวได้ด้วยนะครับ ฉะนั้นถ้าเราทำหายแค่ข้างเดียวอ่ะก็ไปซื้อใหม่ข้างเดียวได้นะครับ แต่หายสองข้างก็ซื้อใหม่ทั้งอันอ่ะดีกว่านะ เรื่องของเสียงเนี่ยผมมองว่ามันคือหูฟังที่ เป็น Open Ear ที่สวมใส่ได้ตลอดวันที่เสียงดีที่สุดละนะ ผมใช้คำนี้เลยแล้วกัน เพราะว่า หูฟังหลายๆตัวมันเสียงดีกว่านี้มันมีเยอะนะ พวก In Ear พวก Earbud เสียงดีกว่านี้เยอะเลย แต่ว่ามันไม่ได้สะดวกอย่างนี้ในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ ปัญหาคลาสสิกที่ทุกคนโดนคือ ถ้าเราใส่หูฟังประเภท In Ear Earbud หรือว่าตัว Headset เนี่ย เวลาที่เราจะคุยกับคนข้างนอกใช่ไหม บางรุ่นอาจจะมีปุ่มกดเพื่อรับฟังเสียงข้างนอก อ่ะ มันก็ยังสะดวกขึ้นมานิดนึง แต่มันก็ยังไม่สะดวกเท่าแบบนี้ที่คุณสามารถคุยได้เลยนะครับ หรือถ้าเป็นแบบดั้งเดิมเลย เราก็ต้องถอดหูฟังออก เพื่อจะฟังเสียงคนที่บ้านเวลาเรียกเรานะครับ ฉะนั้น มันจะเกิด การหงุดหงิดขึ้นมาระหว่างตัวเรากับคนที่อยากจะคุยกับเรา เพราะว่าเขารู้สึกว่าพอจะคุยทีนึง เราก็ต้องถอดหูฟังทีนึง เราเองเราก็รำคาญที่ต้องถอดหูฟังใช่ไหม แต่ถ้าเกิดคุณใช้ตัวเนี้ยตัว FreeClip เนี่ยที่มันเป็น Open Ear เนี่ยแท้ๆเลย มันสามารถสื่อสารกับคนรอบข้างได้อย่างปกติ ในขณะที่เราก็สามารถโทรหรือฟังเพลงดูหนัง ได้พร้อมๆกันนะครับ หลายคนกังวลว่าเป็น Open Ear แล้วเสียงเพลงที่เราฟังอะหรือว่าเราโทรอะมันจะออกไปหาคนข้างๆไหม อันนี้ต้องบอกเลยนะ นี่คือเหตุผลที่ผมชอบรุ่นนี้มากๆ เพราะว่าเสียงมันไม่ได้ leak เสียงมันไม่หลุดไปหาคนข้างๆ ผมเคยทดสอบให้ทีมงานเนี่ยมานั่งข้างๆผมเปิดเพลง เอาแบบที่เราฟังปกตินะ ไม่ใช่เอาแบบดังแบบแบบจะแกล้งมันอะก็คือแทบไม่ได้ยินเสียงเลย หรือถ้าได้ยินก็ได้ยินแค่แบบคือรู้ว่ามีเสียงออกมา แต่ฟังไม่รู้เรื่องว่ามันคืออะไรนะครับ ฉะนั้นมันค่อนข้างจะให้ความเป็นส่วนตัวกับเราสูงมาก ซึ่งที่มาทำอย่างนี้ได้เนี่ย เพราะว่าหัวเว่ยเขาใช้เทคโนโลยีในการใช้ เอ ไอ ใช้การคำนวณการสะท้อนของเสียงอะไรต่างๆในใบหูเราอ่ะ ให้มันหักล้างเสียงกันเอง ฉะนั้นเสียงมันจะไม่ออกมาข้างนอกนะครับ ทีนี้ถัดมาเลยคือว่านอกจากเสียงที่มันเพราะแล้วเนี่ย จริงๆเนี่ยมันสามารถตั้ง Equalizer ในแอปได้ด้วยนะครับ แล้วก็แอปเนี่ยรองรับทั้งฝั่งพวก iPhone Android หรือว่า Huawei ได้หมดเลยนะครับ แต่ทีเนี้ยข้อดีของมันเลยคือว่ามันสามารถ pair พร้อมกันได้หลายๆเครื่อง แต่ใช้งานได้ทีละสองเครื่อง ซึ่งที่ผมใช้งานอยู่นะครับ เวลาผมอยู่บ้านเนี่ย ผมจะ pair เข้ากับมือถือแล้วก็คอมนะ ซึ่งเวลาเราอยู่หน้าคอมอ่ะ เราอาจจะเปิดคลิปเปิดอะไรบน Facebook YouTube ดูนะครับ หรือว่าวิดีโอคอลอะไรต่างๆนะ แต่พอเวลามีคนโทรเข้ามาในมือถือ เราก็สามารถรับได้ทันที มันสามารถสวิตช์กันเร็วมาก ซึ่งโอเคแหละ หูฟังหลายรุ่นยุคนี้ มันก็สามารถ pair ได้สองเครื่องใช่ไหม แต่ความฉลาดของมันอะความไวในการสวิตช์อะมันจะไม่เยอะเท่าของหัวเว่ยตัวนี้นะครับ และในแอปเนี่ย มันจะมีการให้ตั้งค่า ซึ่งอันเนี้ยมันอัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆ อย่างแรกๆเนี่ย มันจะมีคำสั่งสองแบบ คือแตะสองครั้งกับสามครั้งนะครับ ซึ่งถ้าแตะสองครั้งเนี่ยอาจจะเป็นตัว Play Pause หรือว่ารับสายวางสายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ส่วนสามครั้งอาจจะเป็นการเลื่อนเพลงไปหน้าถอยหลังนะ แล้วก็ตอนหลังเขาอัปเดตไปอีก เพิ่มไปอีกว่าให้มีการสไลด์เพื่อที่ว่าปรับระดับเสียงนะครับ ล่าสุดเขามีอัปเดตเพิ่มมาอีกคือว่าพยักหน้าเพื่อรับสาย ส่ายหน้าเพื่อปฏิเสธสายนะครับ ก็คือมันมีอัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆนั่นเอง นั่นคืออีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะครับ มาต่อกันเรื่องของไมค์และการสนทนากันบ้างนะครับ ในช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าผมใช้หูฟังตัวเนี้ยตัว FreeClip เนี่ย ไม่เคยมีครั้งไหนที่ปลายสายบอกว่าฟังเราไม่ชัดนะครับ ทุกครั้งชัดตลอดเลย แต่ทีเนี้ยมันก็มีบางครั้งที่ผมมีเหตุจำเป็นให้สลับไปใช้หูฟังตัวอื่น เพราะบางครั้งเนี่ยผมลืมตัว FreeClip ไว้ที่อื่นนะครับ ผมก็ต้องเอาหูฟังตัวอื่นมาใช้แทนชั่วคราว ซึ่ง บ่อยครั้งมากเลยที่มันมันให้เสียงที่ไม่ดีหรือว่ามันมีการสวิตช์ไป pair เครื่องผิด เพราะผม pair สองเครื่องเหมือนกัน บางทีมันก็ pair ที่มือถือบางทีก็ pair ที่คอมนะครับ เราโทรมือถืออยู่มันดันสลับไปคอมซะงั้นนะครับ มันมีอาการนี้อยู่ แต่ว่าถ้าเป็น HUAWEI FreeClip เนี่ยไม่เคยเจออาการนี้ คุยเครื่องไหนอยู่เครื่องนั้นล็อกแน่นมากนะครับ เจ๋งมากนะครับ แล้วก็เรื่องของการตัดเสียงรบกวนในการใช้งานจริงเนี่ยผมเคยลองไปคุยนอกบ้าน หรือว่าตามสถานที่ที่มันมีเสียงดัง แบบที่มนุษย์มนาเขาอยู่กันนะครับ ไม่ใช่ดังแบบแกล้งกัน มันก็ตัดเสียงรบกวนได้ดีในระดับที่ว่าปลายสายฟังแล้วรู้เรื่อง ถัดมาเลยคือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ คือรุ่นนี้ถ้าเปิดเพลงฟังต่อเนื่อง มันจะใช้งานได้สูงสุด แปด ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดรวมกับเคสด้วยจะได้ สามสิบหก ชั่วโมง ซึ่ง แปด ชั่วโมงเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยผมนั่งรถทัวร์จากบุรีรัมย์เข้ากรุงเทพ ใช้เวลาประมาณ หก ชั่วโมง แล้วก็ใช้เวลา standby รอระหว่างจะให้คนมารับอะไรอีกเนี่ย เบ็ดเสร็จก็อาจจะประมาณ เจ็ด ชั่วโมงนะครับ ซึ่งหูฟังตัวนี้เอาอยู่ เพราะมันอยู่ได้ แปด ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ ซึ่งอันนี้แหละจุดต่างที่ผมอยากจะบอกคือ หูฟังแทบทุกรุ่นเลย เขาจะบอกว่าใช้งานได้ หก ชั่วโมงบ้าง แปด ชั่วโมงบ้างใช่ไหมครับ แต่หลายๆรุ่นเนี่ยใส่นานแล้วมาปวดหู หรือใส่ปุ๊บอย่างที่บอกอะว่าเราต้องคุยกับคนรอบข้างเราก็ต้องถอดใช่ไหม แต่อันเนี้ยใส่ไปเถอะ บางทีใส่จนหลับจนอะไรก็ไม่ไม่รู้ตัวด้วย นั่งหลับประจำอะนะครับ ทีนี้ถัดมาเลยก็คือว่าการประยุกต์ใช้อีกอันนึงที่ผมชอบคือ ทุกวันเนี้ยเรามักสั่งงานด้วยเสียงใช่ไหมคือพูดเพื่อพิมพ์อะหรือว่า voice to text อ่ะซึ่งหลายคนก็หยิบมือถือขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็พูดใส่ เออเอาอันนี้นะครับ ไม่เอาอันนี้ อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าถ้าใส่อย่างเงี้ยด้วยความที่ว่ามันสะดวกมันใส่อยู่ทั้งวันอยู่แล้วนะครับ เราก็แค่กดเอ่อ voice to text ใช่ไหมแล้วเราก็เอามือถืออยู่แบบในระยะเวลาใช้งานปกตินะครับ แล้วเราก็พูดใส่หูฟังไป มันก็สามารถพูดแล้วก็แปลเป็นอักษรได้ อ่ะหลายคนอาจจะบอกว่ามันก็คือเรื่องปกตินี่ หูฟังบลูทูธทำได้อยู่แล้ว ซึ่งมันใช่ครับ ผมไม่เถียงในเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริง แต่พอหูฟังอันเนี้ยมันสามารถใส่ได้ทั้งวันจริงๆ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกลมกลืน ยู เอ็กซ์ มันดีมากนะครับ ประสบการณ์ user experience มันดีมากๆ จริงๆกะว่าจะเล่าสั้นๆ สุดท้ายคือร่ายยาวเลยเพราะว่าผมชอบมันจริงๆ ใช้มันมาหลายเดือนจริงๆ หลายคนที่ลองตัวเนี้ยจะว้าวกันมาก ขนาดแฟนผมเนี่ย บอกตรงเลยว่าแฟนผมเนี่ยผมให้หูฟังไปกี่ตัว เขาไม่ยอมใช้เลย ไอ้ประเภทว่าแบบแบรนด์ตืดๆ แบรนด์ตืดๆ ที่ลงท้ายด้วยว่าโปโปโปอะไรพวกเนี้ย เคยเอาให้เขาใช้ เขาก็ใส่ ไม่เกินสัปดาห์เลิกใช้ เพราะเขาบอกว่าเขาใส่แล้วปวดหู แล้วเขาก็ไม่อยากฝืนให้มันให้มันทรมานหู แต่พอมันตัวเนี้ยเขาใส่ครั้งแรกเขาชอบเลย แล้วก็ใส่เป็นเหมือนแฟชั่นอะคือเหมือนตุ้มหูมันเกาะอย่างเงี้ย ทีนี้พอเขาลองฟังเสียงครั้งแรกอะเขาว้าวเลย เพราะว่า เขาคาดไม่ถึงว่าดีไซน์แบบนี้มันใช้เสียงได้ดีขนาดนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะให้พวกคุณรอยังไงให้มันได้ยินเสียงเดียวกับที่ผมได้ยินนะ แต่เอาเป็นว่ามันคือหูฟัง Open Ear ที่เสียงดีที่สุดในราคาที่คุณจับต้องได้แล้วกันนะครับ ราคาเนี่ยตีวงกลมมันอยู่ประมาณ หกพัน บาท แต่ว่าเห็นว่าช่วงเดือนกุมภาเนี่ยมันจะมีลดราคา เห็นว่างั้นนะครับ เพราะว่าจริงๆสีนี้เนี่ยเขาทำออกมาตีตลาดสาวๆ ช่วงวาเลนไทน์ อารมณ์แบบว่าให้แฟนซื้อให้กันช่วงวาเลนไทน์นะครับ ฉะนั้นได้ข่าวมาว่าช่วงวาเลนไทน์ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบสี่ มั้งไม่แน่ใจ เขาจะลดราคาลง แต่ผมไม่รู้ลดเหลือเท่าไหร่นะ แต่ว่าหลังจากที่คลิปนี้ออกไปอ่ะ เดี๋ยวทุกคนจะได้รู้เองว่ามันลดราคานะครับ ถ้าชื่นชอบผลงานผมนะครับ ไม่ยากเลยก็คือช่วยกันดูเยอะ แล้วก็เวลาอยากซื้ออะไรเนี่ย นึกถึงผมก่อนนะครับ ช่วยกดซื้อผ่าน Affiliate Link ของผม หรือว่าตัวช็อปที่ผมแปะไว้ในคลิปนะครับ ไม่ต้องเอาเงินมาให้ผมก็ได้ แค่กดซื้อผ่านลิงก์ของผม ผมก็จะขอบคุณมากๆแล้วนะครับ อ่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบคลิปครับ สวัสดีครับ